สวัสดีจ้า วันนี้พี่อัพกำลังจะเริ่มร้อยมาลัยดอกพุดกันอีกครั้งแล้วนะครับ อันนี้ดอกพุดพี่อัพไปเก็บจากบ้านยายน้อยเอง ถ้าไม่ได้ปลูกดอกพุดอ่ะ อย่าลืมแวะไปหักกิ่งที่บ้านยายน้อยได้เลยนะครับ หรือไม่จะไปซื้อที่ตลาดของป้าศรีก็ได้นะครับ เพราะว่าป้าศรีเขาย้ายที่ตรงผาแดงนะครับ ร้านป้าศรีจะติดอยู่ที่บ้านพี่กิฟต์นะครับ ส่วนดอกพุดเนี่ยจะเป็นดอกของยายน้อยนะครับ ที่ยายน้อยปลูกให้นะครับ แต่พี่อัพไปเก็บมานะครับ นี่คืออัพกำลังจะร้อย นี่ไงเห็นไหม ลักษณะแบบนี้สวยจังเลย เด็กๆทั้งหลายอย่าลืมไปหัดทำตามนะครับ พี่อัพเอาเอาใจช่วย อันนี้ใช้ดอกพุดของยายน้อยเป็นพื้นฐานจำนวน สิบสอง หลักจำนวน สิบ หลักวางเรียงสลับกันแบบของพี่อัพนะครับ นอกจากนี้เด็กๆทั้งหลายอย่าลืมนำไปทำพวงมาลัยดอกไม้ด้วยนะครับ วันนี้พี่อัพต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เจอกันครั้งหน้านะ บ๊ายบาย